ก็สวัสดีคนวันนี้เราจะมาพูดถึง Zenless Zone Zero ซีซั่น2นะก็คือตั้งแต่ 2.0 ถึง 2.5 นะก็เดี๋ยวมาเริ่มมาเลยแล้วกันคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะก็ เราจะมาพูดถึงภาพรวมทั้งหมดว่าเราชอบบทไหนบ้างหรืออะไรนะ ก็มาเริ่มกันที่ บทที่ชอบก่อนแล้วกัน ก็ ของเราจะเป็นเราชอบในซีซั่น2ก็จะชอบ 2.2 กับ 2.3 นะ 2.5 มัน epic ก็จริงแหละแต่เราชอบการเล่นของ 2.2 กับ 2.3 มากกว่านะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ แล้วก็ ชื่นชอบที่ตัวละครใน ซีซั่น2มีบท ค่อนข้างเยอะนะถึงจะมีตัวละครที่ ดู <laughs> NPC ที่ดูดี ก็ ไม่สามารถเป็น playable ได้นะก็ <laughs> สำหรับอิโซเดนะก็นั่นแหละนะ ส่วน เนื้อเรื่องใน 2.3 ที่เราชอบลูเซียนะก็ อาจจะดู bias หน่อยแต่เราชอบเรื่องราวของ ลูเซียมานาโตะแล้วก็ อิตาลีนะก็ เป็น3ตัวละครที่เราพลาดไปนะเพราะเราไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้เล่นตรง patch เพราะงั้นก็ เดี๋ยวไว้ให้เขา rerun ก็ค่อย เปิดแล้วกันนะสำหรับพวกลูเซียนะก็ประมาณนั้น ส่วน 2.4 จะเป็นเกี่ยวกับ 2.5 เป็น ในเรื่องที่ epic แล้วก็ ค่อนข้างจะดี ในระดับหนึ่ง เทียบไม่ถึงนะก็ทำไม่ถึง เทียบไม่ได้กับ 1.6 นะก็คือตอนมิยาบินะ ซึ่งตอนนั้นมันไฮมากแล้วก็เพลงก็บิวได้ดีด้วยนะแต่ที่น่าเสียดายที่สุดของซีซั่น2คือไม่มีฉากเครดิต นะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเอาฉากเครดิตไปไว้ตอน จะขึ้นซีซั่น3หรือจะไม่มีนะก็ต้องรอดู <laughs> ส่วนบทที่ชอบที่สุดก็อย่างที่บอกไปคือ 2.2 กับ 2.3 นะก็ประมาณนั้นสำหรับบทที่ชอบส่วนตัวละครที่ชอบก็อย่างที่บอกไปถ้าเกิด พวกลูเซียฮิดาลีแล้วก็มานาโตะก็จะเป็นอลิสกับยูซึฮะนะก็ถือว่าดูดีอยู่ตัวละครอื่นก็ออฟฟี่ นะ ออฟฟี่จาวแล้วก็ ชูกวงนะก็ บทเขาปูมานะ <laughs> ก็จะชอบก็ไม่แปลกแล้วก็ในซีซั่น2ก็ถือว่ามีตัวละครที่เยอะแล้วก็มีตัวละครที่เราชอบก็เยอะเหมือนกันแต่น่าเสียดายที่ ตัวละครผู้ชายมีไม่ค่อยเยอะนะก็คือมีมานาโตะกับบังเย่ที่เป็นหุ่นยนต์ ซึ่ง เขาน่าจะเพิ่มตัวละครชายมาอีกนะ <laughs> ก่อนนะ แล้วก็ อิโซเดชิงเราก็ชอบนะแต่ เขาจากไปแล้ว <laughs> ก็ว่ากัน นะ ประมาณนั้นส่วน ต่อไปก็จะเป็นชอบซีซั่นไหนมากกว่ากันนะก็ ถ้าเกิดถามเราเราก็ ถึงซีซั่น1มันจะไม่ได้มีเนื้อเรื่องหลักต่อเนื่องกันแต่ก็ ถือว่า เราชอบซีซั่น1มากกว่านะเพราะว่า เราชอบธีมเราชอบธีมซีซั่น1กันนะ <laughs> ซีซั่น2มันเน้นจีนไปหน่อยก็ไม่ได้แย่แต่ว่าเราชอบแบบซีซั่น1มากกว่าที่มันดูเป็นในเมืองมากกว่านะแล้วก็ มีลายองค์กรมาร่วมกัน ซึ่งที่น่าเสียดายในซีซั่น2ก็คือ ไม่มีบทของตำรวจเลยนะเพราะว่าตำรวจเขาอยู่ในเมือง <laughs> ในเมืองนิวเอลดูนะก็ เข้าใจได้แหละแต่ตัวอวยจูหยวนเราไม่ได้ออกมานะก็น่าเสียดาย ประมาณนั้นละกันสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่เรามาบอกเรื่องราวนะที่ไม่พูดถึง 2.0 กับ 2.1 ก็เพราะว่าเราคิดว่า มันเฉยๆนะก็ที่จริง บทที่น่าเสียดายก็น่าจะเป็นบทอี้ฉวนนะที่ กว่าจะมีบทก็ผ่านไป 2.5 2.4 2.5 นั้นแหละ นะ มีใน 2.0 ปุ๊บหายไปยาวเลยก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในแง่ของเนื้อเรื่องนะ เพราะว่า ที่ชวนมันระดับ Void Hunter แต่ก็ ไม่มีบทในเนื้อเรื่องเลยนะก็ น่าเสียดายตรงจุดนี้ นะ แล้วก็ในเนื้อเรื่องสุดท้ายก็เกี่ยวกับ ตาของ Proxy ก็ถือว่าน่าสนใจพลังของ Proxy ก็ น่าจะไปเฉลยใน บทถัดๆไปนะก็ไม่รู้ว่า Interlude จะมีไหมแต่ ก็ต้องรอดูกันต่อไป นะ ซึ่ง ไม่รู้จะเป็น Playable หรือเปล่านะว่า ไม่น่าเป็นหรอกมั้ง <laughs> นะสำหรับ Proxy แต่ก็ ไม่รู้อนาคตนะแต่สำหรับตอนนี้ก็ถือว่าเราชื่นชอบบทของ Proxy ถึงจะไม่มี TV Mode มาก็ตามแต่ว่า ถ้าเกิดเขา เปลี่ยนการเล่าเรื่องเป็น เหมือนเดิมก็จะดีมากต้องรอดูว่าเขาจะไปในแนวทางไหนนะ สำหรับซีซั่น3แต่ซีซั่น2ก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะ ก็ สำหรับคลิป Zenless ก็ <laughs> จะมาใน ไม่ได้มาทีนะแต่ก็เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆแหละเพราะว่าเราว่า3ตัวละครถัดไปก็คือ ซุนน่า อาเรียแล้วก็นานกงยูหรือก็คือ3 Angel of Delusion นี้คือถ้าเกิดกดได้จะกดให้ครบนะก็ รอดูคลิปกาชาได้เพราะว่า เราดองเพชรไว้เยอะอยู่ ถ้าเกิดช่วงไม่ดีจริงก็น่าจะได้แค่2ตัวแต่ก็นั่นแหละนะ หวังว่าฮารินจะไม่มาใน patch <laughs> ก่อนขึ้นซีซั่น3นะไม่งั้นเราแตกนะ <laughs> ก็ประมาณนั้นแล้วกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบายสวัสดีครับ